แฟนคลับแห่เป็นห่วงเบียร์เดอะวอยซ์หลังลงข้อความเศร้ากลางดึกค่ะทำเอาแฟนๆนะคะต่างเป็นห่วงเบียร์เดอะวอยซ์หลังมีการลงข้อความเศร้ากลางดึกปมลือคลิปหลุดในโลกออนไลน์นั่นเองค่ะหลังจากที่มีคลิปลับของเบียร์เดอะวอยซ์นะคะหลุดว่อนเน็ตโลกออนไลน์เรื่องราวดังกล่าวนี้ยังไม่ถูกเปิดเผยว่าใช่หรือไม่เป็นเพียงสาวหน้าคล้ายเท่านั้นแต่ทุกคนนะคะก็ส่งกำลังใจให้เธออย่างล้นหลามเลยทีเดียวและก่อนหน้านี้นะคะเบียร์เดอะวอยซ์เนี่ยก็ได้โพสต์ข้อความลง อินสตาแกรม นะคะโดยระบุว่าปล่อยทุกอย่างไปและดูว่าอะไรคงอยู่บ้างเรียกว่าเธอเข้มแข็งพร้อมเผชิญกับทุกปัญหาเลยค่ะล่าสุดนะคะทำเอาแฟนๆเป็นห่วงยกใหญ่เพราะใน อินสตาแกรม ของเบียร์เดอะวอยซ์ได้ลงข้อความเป็นภาพของกุหลาบเหี่ยวเฉาคอตกแต่รูปภาพเธอยังคงยิ้มได้ซึ่งแฟนคลับนะคะต่างเข้ามาส่งกำลังใจให้เธออย่างล้นหลามไม่ว่าจะเป็นส่งกำลังใจให้ แปดแสนล้านดวงค่ะและมันจะผ่านไปได้ด้วยดีนะคะพี่เบียร์ take care ค่ะและก็เป็นกำลังใจให้แล้วมันจะผ่านไปค่ะ